เขาบอกว่าดิฉันใส่บาตรทุกเช้าเลยค่ะแต่ซื้ออาหารใส่บาตรแต่ดิฉันดันเห็นเพื่อนๆทำอาหารด้วยตัวเองทำให้ดิฉันรู้สึกเศร้าหมองเป็นอย่างมากอยากทราบว่าการใส่บาตรของดิฉันทุกวันเนี่ยดิฉันจะได้บุญไหมคะ
เศร้าหมองเรื่องอะไรนะ
เศร้าหมอง ไม่ได้ทำกับข้าวใส่บาตรเพื่อนทำข้างบ้านทำกับข้าวแต่เราต้องซื้อเราอาจจะไม่มีเวลาแต่เรารู้สึกแบบเศร้าจังเลยเพื่อนดูตั้งใจใส่บาตรน่าจะได้บุญเยอะ
เศร้าหมองเพราะว่าตัวเองไม่ได้ใส่บาตร
ค่ะ ไม่ได้ทำกับข้าวใส่บาตรแต่ซื้อเอาค่ะ
ไม่ได้ทำกับข้าว ซื้อเอา คำถามคือเงินใคร
เงินเขา
เงินเขาแล้วเขาได้สละทรัพย์นั้นไหม
สละแล้วค่ะ
สละทรัพย์เพราะนั้นเมื่อสละทรัพย์แล้วเจตนาคือเพื่อการสละทรัพย์ละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ อันเป็นมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับขึ้นมาเราสละทรัพย์นั้นเพื่อซื้ออาหารนี้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์
ค่ะ
สำเร็จที่เจตนาหรือยังล่ะ
สำเร็จค่ะ
สำเร็จแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งผัดข้าวผัดแกงต้มยำทำแกงเองไม่มีความจำเป็น ถ้าเราทำได้ย่อมดีทำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเราสละทรัพย์นั้นแล้วเพื่อการถวายอาหารนั้นแด่พระภิกษุสงฆ์ย่อมเป็นผลเป็นทางมาแห่งบุญอยู่แล้วไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
ดังนั้นอย่าไปตั้งความกังวลไอ้บาปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความกังวลนี่แหละตอนแรกเนี่ยเป็นบุญดีแล้วนะแต่หลังมาเริ่มเป็นบาปเพราะอะไรมัวแต่ไปกังวลว่าฉันไม่ได้ทำกับข้าวเองเลยจะใส่บาตรแล้วจะได้บุญไหมจำไว้สละอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าการสละย่อมเป็นทางมาแห่งบุญเสมอ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการยกให้น้ำขวดเดียวเดินไปซื้อมาเพื่อให้แก่คนที่เขาหิวน้ำต้องการดับความกระหายนั้นย่อมเป็นทางมาแห่งบุญแล้ว พระเจ้าบอกว่าเราทำเนี่ยเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่แล้วเหลือเศษอาหารในจานเล็กน้อยเราเลยเอาเศษอาหารเนี่ยไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยลงให้กับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยได้กินของเหลือนะ แล้วเทเศษอาหารนี้ให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยได้กินยังเป็นทางมาแห่งบุญชะไหนเลยเราทำกับมนุษย์ด้วยกันจะไม่ได้บุญมันได้อยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าเราซื้อของคำถามของนั้นเป็นของอันปราณีตไหมล่ะเป็นข้าวบูดไหมไม่ใช่เป็นแกงเสียไหมไม่ใช่เป็นข้าวที่เขาเพิ่งหุงใหม่ๆร้อนๆเป็นแกงที่เขาทำมาขายลูกค้าด้วยฝีมืออันปราณีตเพราะรสชาติอร่อยจะซื้อถูกก็ตามจะซื้อแพงก็ตามแต่เราเลือกแล้วว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่ดีอร่อยรสเลิศแน่นอนก็จัดว่าเป็นของอันปราณีตเราซื้อของอันปราณีตถวายแด่พระภิกษุสงฆ์แม้ไม่ได้ลงมือกระทำเองแต่เราเลือกแล้วว่านี่คือร้านอร่อยที่สุดย่อมเป็นทางมาแห่งบุญแต่ใจเราละเอียดนะใจเราละเอียดเราปราณีตว่าต้องเป็นร้านนี้ต้องเป็นอาหารชนิดนี้นะนี่หน้าตาอันนี้น่ากินอันนี้เราเลือกแล้วไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่
ค่ะ ไม่ต้องผัดเอง
คนที่ทำกับข้าว
ค่ะ
อาจจะถ้าเขาพิจารณาใจเขาว่าเขาต้องตาปานี่ทำแบบนี้เพื่อรักษาสุขภาพพระเขาอาจจะได้มากกว่าเพราะเขามีการลงมือกระทำมากกว่าเช่นเราตื่นเช้า เราเนี่ยตื่น8 โมงเขาตื่น7 โมงเราตื่น8 โมงซื้ออาหารใส่ได้เลยเขาตื่น7 โมงต้องมาตัดเตรียมอาหารมันมีบุญกิริยาบุญกิริยาคือกิริยาอาการมันมากกว่าดังนั้นกิริยาอาการทุกๆกิริยาอาการถ้าเขามีเจตนาทำเพื่อให้เกิดใจน้อมไปเพื่อกองบุญกองกุศลตัวเนี้ยเขาย่อมได้มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมในความละเอียดละออในการทำกับข้าวในระหว่างนั้นเขาต้องทำอะไรตัดตัวเองในการตื่นนอนนั่นคือสละหนึ่งละสละเวลาในการนอนของตัวเองให้ตื่นเช้าขึ้นจะได้มาจัดสำรับอาหารเพื่อเตรียมให้พระเขาย่อมได้ความเพียรตัวนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งอย่างดังนั้นเขาจึงย่อมได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจว่าใครได้มากได้น้อยกว่าเพราะแต่ละคนทำงานเงินเดือนทุกวันนี้ก็ได้มากไม่เท่ากันไม่ใช่เหรอไอคนนี้ได้
ไม่ ค่ะ
15,000 ไอคนนี้ได้ 20,000 มันแล้วแต่อะไรความสามารถของแต่ละคนบุญก็เช่นเดียวกันได้มากได้น้อยอยู่ที่เจตนาของตนเจตนามากความเพียรมากย่อมได้มากกว่าเจตนาน้อยความเพียรน้อยกว่าก็ย่อมได้น้อยกว่าไม่ต่างจากเงินเดือนเลยเรื่องเดียวกันใครเก่งกว่าใครเข้าใจมากกว่าใครพิจารณาตามธรรมได้แยบคายกว่าย่อมได้ผลของบุญกุศลนั้นมากกว่าใครมีปัญญาน้อยกว่าเข้าใจธรรมะได้น้อยกว่าตั้งเจตนาได้น้อยกว่าก็ย่อมได้บุญน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันวัดกันที่เจตนาเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
แปลว่าได้บุญมากน้อยอยู่ที่เจตนา
ถูกต้องอยู่ที่เจตนากับการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเราเอง
ค่ะโอเคค่ะ